สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันในรายการ SpecPhone ที วี กับแอดมินแอมค่ะ แล้วก็
แอดมินพี่จาครับ
ค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อมาพูดคุยกันค่ะพี่จาเราจะพูดถึงว่า
อืม
Selfie ยังไงให้เป็นมือโปร
อืม
อืม
Selfie ยังไงให้เป็นมือโปร
ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ผู้หญิงอ่ะเขาชอบ Selfie ไม่ว่าจะไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง
อืม
ไปไหนก็แล้วแต่เขาชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้รูปที่เรา Selfie ออกมาเนี่ยสวยถูกใจ พี่จามีเทคนิคอะไรไหมคะ
อ๋อวิธีการเลือกมือถือที่ถ่าย
อืม
Selfie ได้สวยเนาะแต่อันดับแรกผมจะขอกล่าวถึงประวัติของกล้องหน้ามือถือก่อนแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
ไอ้กล้องหน้ามือถือเนี่ยแต่เดิมอะมันทำมาสำหรับถ่ายวิดีโอคอลครับก็คือคุยแบบเห็นหน้ากันอะ conference เห็นหน้า
อืม
ตั้งแต่สมัยแบบมือถือโนเกียปุ่มกดแล้วใช่
ใช่ที่เราแบบ คอกันเนาะ
แต่ว่าไปไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยมันกลายเป็นเทรนด์อีกแบบหนึ่งขึ้นมาก็คือการเอากล้องหน้ามือถืออะมาถ่ายรูปตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะผู้ผลิตมือถือเขาก็เลยจะพยายามทำมือถือให้ตอบโจทย์ความต้องการมากขึ้นนะครับโดยการเพิ่มพิกเซลเข้าไป
อืม
แล้วทำให้มันแบบสามารถถ่าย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 หน้าตัวเองได้ดีพอๆกับกล้องหลังเลยอืมจาก
ค่ะ อืม มีมีพิกเซลเท่าไหร่มั้งคะ
จากแต่ก่อนเนี่ยครับเราถ่ายกล้องความละเอียด วี จี เอ ก็คือมันไม่ถึงพิกมันไม่ถึงเมกะพิกเซลครับก็จะเพิ่มมาเป็น
อ่ะ
สองล้านพิกเซล สามล้านพิกเซล ห้าล้านพิกเซล ตอนนี้ แปดล้านพิกเซล
อืม
และล่าสุดนี่เหมือนจะมีมือถือทำกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสองล้านพิกเซลครับ
สามสิบสองล้านพิกเซล
ใช
พี่จาคะ
่
นี่เรากะว่าเราจะซูมเข้าไป ซูมเข้าไปซูมเข้าไปให้เห็นสิว
คือเราถ่ายหน้าเราถ่ายหน้าเสร็จปุ๊บเราซูมเห็นนี่ชั้นหนังกำพร้าเลยบนหน้าเลย
เข้าไปถึงชั้นหนังกำพร้าเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่ามันจะสามารถ
โอ้โห
crop ได้ละเอียดมาก
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
เออ แล้วถ้าพูดถึงกล้องเมื่อกี้พูดถึงเรื่องพิกเซลไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้กล้องมันมีแบบเป็นยังไงบ้างคะ มีมุมกว้าง มีถ่ายธรรมดา มีแบบไหนพี่จาแนะนำหน่อยค่ะ
คืออย่างนี้ก่อนนะครับกล้องกล้องหน้ามันจะมีสองคร่าวๆคือสองแบบคือกล้องหน้ามุมธรรมดา
อืม
เลนส์ธรรมดากับกล้องหน้ามุมกว้างที่มาแบบใหม่
อืม
อย่างมือถือของแอมเนี่ยตอนนี้ใช้มือถือยี่ห้ออะไรเอ่ย
ใช้ Oppo ค่ะ
อืม Oppo Find เจ็ด เอ เนาะกล้องขายสองก็กล้องหน้าห้าล้านพิกเซล
ใช่ ค่ะ
ส่วนของพี่เนี่ยใช้ iPhone หก Plus เนี่ย
อืม
มันจะเป็นกล้องหน้ามุมแบบธรรมดาครับก็คือมันจะไม่ได้กว้างมากคือถ่ายประมาณเก็บหน้าตัวเองได้
ค่ะ อ่า
แต่ว่าผู้ผลิตก็มองเห็นว่าเอ้ยถ่าย Selfie คนเดียวมันไม่สนุกไงแล้วแบบมีเพื่อนเพื่อนมาเอ้ยตกขอบเพื่อนตกขอบทำไงดีนี่เลยครับทำมือถือกล้องหน้ามุมกว้างขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่เป็นมือถือกล้องหน้ามุมกว้าง
อ๋อ อืม ก็คือกะว่าเดี๋ยว Selfie กับเพื่อนอ่ะแอม Selfie กับพี่จาอ่า
อ่าใช่ เห็นไหมสองคนพี่ไม่ตกขอบแอบไม่ตกขอบ happy อ่าอย่างตัวนี้คือ
อ่า ใช่
Lumia หกสี่ศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับก็คือพร้อมกล้องหน้าห้าล้านพิกเซลเลนส์มุมกว้างสามารถถ่ายรูปแบบนอกจากจะถ่ายรูป
อืม
Selfie กับเพื่อนได้แล้วเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยปกติเราถ่ายกล้องหน้าเราจะเห็นเห็นแต่หน้าแต่เราอยากอวดผมไปเที่ยวภูเขาฟูจิเอ้ยสวยมากเลยอยากจะถ่ายวิวข้างหลังไปเที่ยวห้างไฟสวยๆเราถ่ายหน้าตัวเดียวนี่ตัวนี้ถ่ายปุ๊บเราสามารถเห็นวิวข้างหลังได้ด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ เห็นภูเขาไฟฟูจิเมื่อกี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆ
ประมาณนั้นเลยทีเดียว
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่จาผู้หญิงเขาไม่ได้อยากได้กล้องมุมกว้างเขาอยากได้อะไรที่มันแบบว่าถ่ายแล้วสวย
อ้าว
ตื่นมาหน้าสดถ่ายแล้วก็สวย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นแบบโหมด beauty อะไรอย่างนี้อืม
อืม
ซึ่งอย่างที่แอมใช้ Oppo เนี่ยพี่จาเขาก็มีโหมด beauty เหมือนกัน
อ๋อ
โหรับรองว่าสวยเลย พูดแล้วต้องลอง นี่
ไหนดูสิ
อ่าหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไง <laughs> สวยตั้งแต่ตื่นนอน
ลองของพี่บ้างไหมล่ะ
อ่ะหนูว่า
ปุ๊บ
iPhone น่ากลัวนะคะพี่จ๋า มัน
ของพี่ก็
จริงไปหรือเปล่าหนูว่าวาง
อ้าว
<laughs> หนูว่ากล้อง iPhone มันจริงไปหน่อยเนาะ
อ๋อโอเค
ใช่จะเป็นโหมด beauty ดีกว่าเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ากล้องบางตัวค่ะพี่จาเขาไม่ได้มีโหมด beauty มาให้ในกล้อง พี่จามีแอปพลิเคชันอะไรแนะนำไหมคะสำหรับเพื่อให้การ Selfie นี่มันสวยมากยิ่งขึ้น
อืมก็สำหรับแอปพลิเคชันที่ทำให้แบบหน้าสวยขึ้นคือมันจะลดลดรอยลดริ้วรอยบนหน้าทำให้หน้าขาวขึ้นทำทำเลือดฝาดทำตาโตบ้องแบ๊วตามแบบที่เขาชอบกันนะครับ
อืม อืม
ก็จะมี คาเมราสามหกศูนย์อันนี้ตัวยอดฮิตเลย
อืม อืม
ใช้มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วตอนนี้ยังมีอยู่แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
บี หกหนึ่งสอง ของ ไลน์ อันนั้นก็นิยมเหมือนกัน
อืม อ๋อ
Selfie เสร็จปุ๊บนอกจากหน้าสวยยังจะใส่ฟิลเตอร์เป็นฮิปสเตอร์ได้อีก
อ๋อ เป็นฮิปสเตอร์ได้ด้วย
อ่าหรือว่าอีกแอปหนึ่งน้องแอมมีแอปแนะนำไหมเอ่ย
มี Beauty Plus ค่ะ ก็คือถ่ายเสร็จก็แบบหน้าฟุ้งฟิ้งสวย
อืม อื ม
เราจะไม่ยอมลงรูปอะไรที่ทำร้ายตัวเองใน Facebook เด็ดขาด
<laughs> ได้เลย
<laughs> และแน่นอนก็นอกจากมีแอปแล้วทำให้ Selfie ง่ายขึ้นแล้วเขามีอุปกรณ์ค่ะพี่จา
อืม
ก็คือตอนนี้ก็จะมีรีโมท
รีโมทใช่
เออมีไม้
ไม้ไม้ Selfie
ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีที่ตักผงมั่ง
ที่ตักผง
<laughs> มีไม้ถูพื้นมั่งแต่ว่าสองสองอย่างหลังตัดดีกว่าเนอะมันดู
ไม้ถูพื้นมัน อ๋อพี่ก็ว่างั้นแหละ
มันจะดูลำบากเกินไป แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อรีโมทหรือว่าไม้ Selfie เขามีอีกอย่างก็คือใช้หูฟังค่ะพี่จา
อืม ใช้หูฟัง
อืม
ใช้หูใส่หูฟังแล้ว Selfie
ใช้หูฟังกดถ่ายรูปไม่ใช่ใช้หูเอาไปเสียว
อ๋อพี่ก็ว่าเอ๊ะทำยังไง
โอ้
แล้วงี้น้องน้องแอมใช้ไหมเวลาแบบ Selfie ใช้หูฟังไหม
ก็ต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่าบางทีเรา Selfie อะสมมติว่าเรากดจากตัวเครื่องอย่างนี้ใช่ปะคะพอกดปุ๊บอะเครื่องสั่น
อ่าใช่ อ๋อมันมันเกรงมันเกรง
มันเกร็งกล้ามเนื้อแขน
อ๋อมันเกรงตรงนี้อ๋อโอเค
ไม่ใช่พลังงานกล้ามเนื้อแขนเดียวแล้วรูปมันสั่นมันก็ไม่สวยถ้าเราใช้หูฟังใช่ไหมคะมันก็ทำให้แบบรูปมันออกมาดีกว่าอะไรอย่างนี้
อืม นี่นี่เองแล้วก็ถ่ายมุมเผลอได้ด้วยใช่ไหมพี่เห็นเขาถ่ายมุมเผลอเผลอ
อืม อ่าดาราเขานิยมการมุมเผลอมุมมุมแบบว่าแอบว่าเผลออะไรอย่างนี้
อ๋อ แอบว่าเผลอแต่ว่าจริงๆก็คือกดอยู่ตรงนี้กดอยู่ตรงนี้
<laughs> จริงๆอะเราอะกดเอง
ถือกล้องอย่างนี้ อ๋อถืออย่างนี้เลยนะถือถืออย่างนี้
เอออย่างนี้เลยอ่า
โอเคโอเคพี่พอเข้าใจพี่พอเข้าใจแล้วแล้วงี้แอมมีวิธีการแบบถ่ายรูป
เออ
Selfie ให้แบบมันสวยยังไงมาแนะนำไหมอ่ะแนะนำพี่หน่อยละกันว่าพี่ไม่ค่อยถ่าย
อืม
Selfie พี่แบบ
โหแน่นอนมืออาชีพ เวลาถ่ายรูป Selfie ให้มันสวยใช่ไหมคะพี่จาเราจะถ่ายยังไงก็ได้ให้มันกดหน้าลงมาที่สุดเพราะมันจะผอม
อืม กด กดลงมาจากมุมข้างบน
ถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มือไม่น่าจะถึงก็กดลงมากดลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราจะไม่ยอมให้เหนียงเราออกมาเด็ดขาดเรายืดคอมาหน่อย
โอเค แล้วอย่างนี้ปั๊บอ่ะ ยืดยืดคออย่างนี้ยืดคออย่างนี้
ยืดคอ <laughs> แล้วเหมือนเต่า ยืดคอออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็ทำตาโตตาโตด้วย
อ่า ตาโต
นั่นแหละเดี๋ยวก็สวย
มันจะดีเหรอครับเนี่ย
แอมว่า แอมว่าพอดีกว่า
โอ้พี่ก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจกลัวมากกว่านี้ อืม ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการ Selfie ทั้งหมดที่เรามาแนะนำคุณผู้ชมค่ะพี่จาว่า Selfie ยังไงให้เป็นมือโปรมืออาชีพ ตื่นมาถ่ายรูป Selfie แล้วสวย
ตื่นมาปุ๊บถ่าย Selfie เพิ่งตื่นนอนแต่
เพิ่งตื่นนอน อัพลง Facebook สวย
โอ้
อุ้ยสวย
<laughs> โอเค
ค่ะ ก็นี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ซึ่งครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคการใช้ Smartphone หรือว่ามีทริปดีๆ อะไรเด็ดๆ มาแนะนำคุณผู้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมแอมกับพี่จา จะนำข้อมูลดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ SpecPhone ที วี ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้เราลืมถ่าย Selfie กันตอนจบนี่ ช่างมันเถอะ